ตลอดเวลา5 ปีที่ผ่านมา ข้าและคนอื่นๆต่างก็เป็นห่วงเจ้ามาก และโล่งใจที่เจ้ากลับมา
เย่เอ๋อ ในช่วง5 ปีที่ผ่านมาที่ข้าขาดตกบกพร่องไป ต่อจากนี้ข้าจะชดเชยให้เจ้าอย่างเต็มที่
ขอแค่สามีปลอดภัย
ท่านแม่ ทำไมพ่อถึงกอดผู้หญิงคนอื่นล่ะ
นางคือ
หลังจากพลัดพรากจากกันมานานถึง12 ปี องค์หญิงชางเย่ก็กลายเป็นจักรพรรดินี หยุนเช่อช่างเป็นคนมีโชคจริงๆ
เจ้าคือพี่เย่ฉาน ถ้าอย่างนั้นนางก็คือ
นางชื่อหยุนบุซิน นางเป็นลูกสาวของข้ากับหยุนเช่อ
ลูกสาวของสามี
จากนี้ไป นางก็เป็นทั้งลูกของเจ้ากับข้า และเป็นลูกสาวของตระกูลเราด้วย
พี่หยุนเช่อ พี่หยุนเช่อ ในที่สุดท่านก็กลับมา
เสวียเอ๋อ
เสี่ยวเช่อ
หลิงซี่
เสี่ยวเช่อ เสี่ยวเช่อ เสี่ยวเช่อ
หลิงซี่ หยุดร้องไห้ ข้ากลับมาแล้ว ปล่อยให้นางร้องไห้ หลังจากที่ท่านจากไป นางมักจะฝันร้ายแบบเดิมซ้ำๆ เมื่อท่านกลับมาอย่างปลอดภัย นางก็สามารถผ่อนคลายได้ในที่สุด หลิงเอ๋อ หยุนเช่อ เจ้ายังจำได้ว่าต้องกลับมา ไฉยี่
5 ปีพอดี ถือว่าเจ้าไม่ผิดสัญญา ไม่งั้น ข้าจะไปอาณาจักรเทพเจ้าเอง แล้วไปหักขาของเจ้าและลากกลับมา
ท่านแม่ นั่นใครหรอ ทำไมถึงดุพ่ออย่างนั้น
ไปถามพ่อสิ ต่อหน้าลูกสาวข้า โปรดไว้หน้าข้าหน่อย ลูกสาวของเจ้าเหรอ ลูกสาวของเจ้าเหรอ
นี่คือหยุนวูซินลูกสาวของข้ากับเย่ฉาน
เป็นไปได้ไหมว่านางคือพี่เย่ฉาน เจ้าคือเทพธิดาเย่ฉานที่หยุนเช่อตามหามาหลายปีเหรอ
จักรพรรดินีวายุคราม จักรพรรดินีปีศาจมายา เทพหงสา ข้าเคยได้ยินแต่ชื่อ แต่ไม่รู้จักใบหน้าที่แท้จริง แต่ข้าไม่ได้คาดว่าเราจะกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
ท่านแม่ ทำไมพวกนางเหมือนจะชอบพ่อกันหมดเลย
พ่อเป็นที่ชื่นชอบของคนมากมาย นี่หมายความว่าพ่อเก่งมากเลย ลูกต้องดีใจกับพ่อ
พี่เขย พี่เขย
หยวนป้า หยุดก่อน
พี่เขย ข้ารบกวนการกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันของท่านหรือเปล่า พี่เขย ข้า
ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเด็กนี่ เจ้าเป็นจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์มาหลายปีแล้ว เจ้ายังไม่รู้จักรอบคอบกว่านี้ได้ยังไง
ฮ่าฮ่าฮ่า พี่เขย ข้ากลายเป็นจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์แล้ว แต่ท่านยังสั่งสอนข้าอยู่เลย พี่เขย ทำไมข้าไม่รู้สึกถึงพลังลมปราณของท่านล่ะ
พี่หยุน ข้าสัมผัสถึงพลังลมปราณของท่านไม่ได้เช่นกัน
ประสบการณ์ในอาณาจักรเทพเจ้าทำให้ข้าสูญเสียพลังลมปราณทั้งหมด ตอนนี้ข้ากลายเป็นคนไม่มีวรยุทธ์
เอ๊ะ
ไม่ต้องกังวลขนาดนั้น มีพวกเจ้าอยู่ ข้าจะมีหรือไม่มีพลังลมปราณก็ไม่สำคัญอะไรมากนักไม่ใช่หรอ
หากเป็นเรื่องจริง ยังสามารถฟื้นคืนพลังได้ไหม
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ